วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พามาชมโครงการบ้านทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครกันค่ะ เราอยู่ที่โครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวน โครงการทาวน์โฮมและบ้านแฝดจาก TEKA Real Estate ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของบริษัททีคาก่อสร้างจำกัดมหาชน ซึ่งเขาเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบเจ็ด ปี เราจึงสามารถมั่นใจในคุณภาพงานก่อสร้างบ้านได้ทุกหลัง โครงการนี้เป็นโครงการบ้านพร้อมอยู่ค่ะ ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด สาม เฟส ปัจจุบันที่เปิดขายจะเป็นตัวเฟส สอง ที่เขาจะมีการปรับฟังก์ชันบ้านรวมไปถึงสเปคในตัวบ้านให้ตอบโจทย์คนอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น โดยโครงการนี้เขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ใช้งานครบทุกฟังก์ชัน รวมไปถึงมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า ไร่อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดอื่นๆของโครงการนี้ คิดฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ โครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนเขาจะมีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ยูนิต ตั้งอยู่บนที่ดิน สี่สิบสาม ไร่ สอง งาน ห้าสิบเก้าจุดสอง ตารางวาค่ะ โดยการออกแบบของที่นี่เขาจะเน้นความเป็นธรรมชาติและความโปร่งโล่ง ทั้งบรรยากาศภายในตัวโครงการรวมไปถึงตัวบ้านเลย ซึ่งเขาจะมีพื้นที่สวนสาธารณะขนาดใหญ่กว่า หนึ่งจุดห้า ไร่ แล้วก็มีตัวคลับเฮาส์ให้ด้วย ส่วนระบบ Security ของที่นี่จะเริ่มตั้งแต่หน้าโครงการเป็นตัว main gate แยกทางเข้าออก ระบบรักษาความปลอดภัยใช้รั้วกั้นไม้กระดก ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี และมีเจ้าหน้าที่รปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับลูกบ้านสามารถใช้คีย์การ์ด Access ระยะใกล้ขับเข้าโครงการได้เลย ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการเป็นมาตรฐานค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขายังมีระบบที่ให้รปภเข้าไปตรวจตราภายในโครงการทุก สอง ชั่วโมง โดยจะมีระบบ คิว อาร์ Code ที่จะต้องสแกนเพื่อยืนยันการเข้าตรวจตราอีกด้วยค่ะ พอเราเข้ามาได้ในตัวโครงการนะคะ จะเจอกับถนนเมนที่มีความกว้าง สิบหก เมตร ส่วนถนนซอยที่นี่จะมีความกว้างอยู่ที่ แปด เมตรค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกที่เราเข้ามาเจอภายในโครงการก็จะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์ซึ่งเป็นส่วนกลางหลักของที่นี่ ตัวอาคารคลับเฮาส์เขาจะมีการดีไซน์ให้มีการปิดล้อมของตัวอาคารไว้ทำให้เกิด privacy ในการใช้งาน โดยเฉพาะในส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็นสระ outdoor ค่ะ เวลาที่มีคนเล่นน้ำอยู่เนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลว่าคนที่ขับรถผ่านไปมาจะมองเห็นด้านในค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำของที่นี่นะคะ จะเป็นสระระบบเกลือ แล้วก็ตัวสระเนี่ยจะเป็นสระระบบน้ำล้น ขนาดของสระจะอยู่ที่ สิบสองคูณห้า เมตร ลึก หนึ่งจุดสอง เมตร มีแยกสระเด็กไว้ให้ด้วยลึก หกสิบ เซนค่ะ ส่วนพื้นที่ข้างสระจะเป็น pool terrace กว้างๆ ให้ลูกบ้านได้มานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ และจะมีจุดล้างตัวก่อนลงสระด้วย พื้นที่ด้านหลังสระว่ายน้ำจะมีห้องน้ำที่แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีห้องอาบน้ำไว้ให้บริการ ส่วนฟังก์ชันโซน indoor จะมีห้องฟิตเนสที่ทำบรรยากาศออกมาโปร่งโล่งนะคะ โดยการใช้ประตูและหน้าต่างกระจกบานใหญ่และผนังอีกฝั่งหนึ่งใช้เป็นกระจกเงาที่ทำให้ห้องดูโปร่งขึ้น รวมไปถึงสามารถใช้เช็คท่าทางการออกกำลังกายได้ด้วย อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จะมีทั้งลู่วิ่งไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า ตัว machine แล้วก็ตัวดัมเบลพร้อมเบาะออกกำลังกาย และยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เหมาะกับการ work from home ก็คือตัวห้อง co-working space ค่ะ ห้องนี้นะคะเขาจะจัดโซนไว้ให้ทั้งโซนที่นั่งพักผ่อนได้ แล้วก็โต๊ะบาร์สำหรับเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานค่ะ ส่วนพื้นที่บริเวณกลางโครงการก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะ ที่เขาจะมีการจัด landscape มาให้เป็นทางเดินในสวน พร้อมกับลงต้นไม้มาให้แน่น ๆ เลย และยังมีจุดออกกำลังกายกลางแจ้งรวมไปถึงสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ ที่นี่จะมีแบบบ้านทั้งหมด สาม แบบ คือแบบบ้าน Winter เป็นบ้านแฝดที่ดินเริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านสปริง ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบแปดจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ แบบบ้านซัมเมอร์ ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบหกจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันในวันนี้เป็นบ้านแฝดแบบบ้าน Winter ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สี่สิบสอง ตารางวาค่ะ สำหรับการดีไซน์ของบ้านที่นี่จะเป็นดีไซน์โมเดิร์นนะคะ จะใช้สีหลักเป็นสีโทนสีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนโครงสร้างที่นี่จะเป็นอิฐมวลเบาค่ะ ซึ่งจะมีคุณสมบัติช่วยกันความร้อน กันเสียงสะท้อน และที่สำคัญคือตัวอิฐมวลเบาเนี่ยเขาจะมีความเป็นรูพรุน เพราะฉะนั้นทำให้ผนังไม่อมความร้อนค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังติดตั้งฉนวนกันความร้อนมาให้บนหลังคาทุกหลังอีกด้วยค่ะสำหรับหน้าบ้านมาตรฐานนะคุณผู้ชมก็จะเป็นรั้วเหล็กสีดำนะคะ ที่สามารถเปิดได้เต็มหน้ากว้าง ส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ก็จะมีถังขยะหน้าบ้าน กล่องจดหมายแล้วก็เลขที่บ้านรวมไปถึงกริ่งหน้าบ้านค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะ เข้ามาดูที่ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถค่ะคุณผู้ชม เข้ามาดูพื้นที่ด้านในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถขนาด สอง จอดค่ะสำหรับโครงสร้างที่จอดรถตรงนี้จะเป็น slab on ground นะคะ โดยที่เขาจะแยกจอยจากตัวบ้าน เวลาที่ในอนาคตพื้นมีการเซ็ตตัวมากขึ้น ก็จะไม่เกิดรอย crack ระหว่างที่จอดรถกับตัวบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนตัวพื้นเนี่ยจะปูเป็นคอนกรีตปาดเรียบนะคะสำหรับที่จอดรถตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาจะมีประตูทางเข้ารองมาให้ด้วย ซึ่งตัวประตูนี้เนี่ยจะสามารถทำให้คุณผู้ชมเข้าไปในตัวบ้านได้สะดวกขึ้น เวลาที่เราซื้อของเข้าบ้านก็สามารถเอาลงจากรถแล้วก็เข้าทางนี้ได้เลย ไม่ต้องอ้อมไปเข้าทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวโต๊ะเสียบปลั๊กไฟมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัว door stopper มาให้ด้วย อีกฝั่งนึงจะเป็นห้องเก็บของบริเวณที่จอดรถค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถใช้เก็บอุปกรณ์ล้างรถหรือว่าอุปกรณ์ทำสวนได้ค่ะ มาที่ประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านค่ะ จะได้เป็นบานสไลด์บานกรอบอลูมิเนียมสีดำกระจกเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีตัวช่องแสงมาให้เพิ่มอีกบานหนึ่งทำให้ภายในบ้านเนี่ยสว่างขึ้นด้วย ส่วนด้านหน้าประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็นเฉลียงยกขึ้นมาหนึ่ง step ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมสำหรับความสูงฝ้ามาตรฐานที่ชั้นหนึ่งจะอยู่ที่ สองจุดหก เมตร ส่วนพื้นจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมทั้งชั้นค่ะ ฟังก์ชันส่วนแรกจะเป็นการจัดแบบ Open Plan นะคะทำให้เราสามารถที่จะยืดหยุ่นในการจัดฟังก์ชันให้ลงตัวกับแต่ละครอบครัวได้เลย โดยพื้นที่ตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับห้องทานอาหารเป็นพื้นที่กว้างๆค่ะ ส่วนช่องแสงในพื้นที่โซนนี้ก็จะเป็นประตูทางฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็หน้าต่างทางฝั่งข้างบ้าน ซึ่งเป็นหน้าต่างบานใหญ่นะคะทำให้ห้องตรงนี้ดูโปร่งโล่งขึ้นมาก การจัดพื้นที่ในห้องนั่งเล่นคุณผู้ชมสามารถที่จะวางโซฟาขนาด สี่ถึงห้า ที่นั่งได้สบายๆ หรือใครจะวางเป็นโซฟาทรง L shape ก็ได้ค่ะ ส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมีระยะเหลือพอให้วางชุดโต๊ะรับแขกได้แบบนี้ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นผนังสำหรับวางทีวีเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะติดเป็นทีวีแขวนก็ได้ หรือจะทำเป็นชั้นวางทีวีแบบนี้ก็ได้ ด้านบนจะมีพื้นที่เหลือให้ทำเป็นตู้วางของ หรือว่าชั้นโชว์ของขนาดใหญ่ได้ค่ะ ถัดมาจากส่วนห้องนั่งเล่นตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามุมอเนกประสงค์ของตัวบ้านค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะทำให้การจัดฟังก์ชันของบ้านยืดหยุ่นขึ้น โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะยืดพื้นที่ของห้องนั่งเล่นออกมาอีกก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครจะทำเป็นพื้นที่โต๊ะทำงานไว้นั่ง work from home ตรงนี้ก็ได้ จะเห็นว่ามีระยะที่เหลือค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถวางโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ได้เลยถัดเข้ามาเป็นส่วนของห้องทานอาหารค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าขนาดของห้องเนี่ยกว้างมากๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้เราวางเป็นโต๊ะทานอาหารขนาด สามถึงสี่ ที่นั่งได้ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือด้านข้างที่เราสามารถทำเป็นตัว pantry ได้ หรือใครจะทำเป็น coffee station ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนที่มีเพื่อนมาเยี่ยมบ้านบ่อยๆ อยากจะมีห้องทานอาหารกว้างๆ ก็วางเป็นโต๊ะทานอาหารขนาด ห้าถึงหก ที่นั่งได้สบายๆค่ะ ส่วนช่องแสงของบริเวณห้องทานอาหารเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะมีหน้าต่างบานใหญ่ที่อยู่ทางฝั่งหลังบ้านนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นประตูที่เชื่อมกับระเบียงภายนอก ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่สองบานที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูโปร่งโล่งขึ้น แล้วก็สามารถเปิดระบายกลิ่นอาหารได้ดีอีกด้วย สำหรับตัวระเบียงด้านนอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีที่ดินเยอะหน่อยก็สามารถทำเป็นพื้นที่พักผ่อนทำเป็นลานบาร์บีคิวไว้ต้อนรับเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะเปิดเชื่อมฟังก์ชันจากส่วนห้องทานอาหารด้านในได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนที่มีแปลงที่ดินมาตรฐาน หรือว่ามีที่ดินไม่ได้เยอะมาก ก็สามารถที่จะจัดสวน เพื่อที่ทำให้บรรยากาศการทานอาหารเนี่ยดูร่มรื่นสบายตามากขึ้นค่ะ มาดูที่อีกฝั่งของตัวบ้านค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำกับห้องครัว เราเข้ามาดูในห้องน้ำกันก่อนค่ะสำหรับห้องน้ำของบ้านแฝดจะใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard ค่ะคุณผู้ชม ตัวอ่างล้างมือจะได้เป็นอ่างขนาดใหญ่แบบลอยตัวนะคะ โดยด้านล่างเนี่ยไปติดเป็นตู้เก็บของเพิ่มก็ได้ ตัวอ่างจะติดตั้งให้พร้อมก๊อกน้ำแล้วก็กระจกเงาค่ะ ส่วนโถสุขภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบ Single Flush นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมสายชำระ แล้วก็ที่วางกระดาษชำระ แล้วก็ห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีพื้นที่ห้องอาบน้ำมาให้ด้วย ไว้รองรับการใช้งานของสมาชิกนะคะ สามารถสลับกันลงมาอาบน้ำในช่วงเวลาเร่งด่วนได้ค่ะโดยพื้นที่ห้องอาบน้ำเขาจะมีการลดระดับพื้นลงไปเพื่อกันไม่ให้น้ำไหลย้อยไปยังพื้นที่โซนแห้ง พื้นที่ห้องน้ำตรงนี้เราสามารถที่จะกั้นเป็นตัวม่านกั้นก็ได้ หรือว่าจะให้ช่างมากั้นเป็น shower box เพิ่มก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จะมีฝักบัวนะคะ สามารถปรับขนาดหยดน้ำได้ แล้วก็มีเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้เรียบร้อย ส่วนการระบายอากาศภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะติดพัดลมดูดอากาศมาให้ค่ะ ถัดมาที่ส่วนห้องครัวค่ะ โดยเขาจะมีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วน โดยการใช้ตัวประตูบานสไลด์รูปฟักกระจก ตรงนี้จะทำให้ช่วยกันกลิ่นและควันไม่ให้ไปรบกวนส่วนอื่นของตัวบ้านได้ แล้วก็ทำให้บ้านยังดูโปร่งอยู่ด้วยค่ะ พื้นที่ภายในส่วนห้องครัวถือว่าทำมาขนาดกำลังพอดีใช้งานเลยนะคะ โดยเขาจะมีการเดินระบบอะไรต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้ว เราติดตั้งเคาน์เตอร์ครัวเข้ามุมแบบนี้ได้เลย แล้วก็มีพื้นที่ให้วางเป็นตู้เย็นด้วยส่วนการระบายอากาศภายในห้องครัวเองจะมีหน้าต่างบานใหญ่ฝั่งหลังบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้จะสามารถเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็ยังสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจัดการเชื้อแบคทีเรียต่างๆภายในห้องครัวได้อีกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณผู้ชมทำอาหารที่มีกลิ่นแรงมากจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดประตูที่เชื่อมกับลานซักล้างตรงนี้ช่วยระบายอากาศได้ ส่วนตัวลานซักล้างด้านนอกนะคะ จะเป็นโครงสร้าง slab on ground เทพื้นคอนกรีตมาให้เรียบร้อย บริเวณพื้นตรงถังพักน้ำและปั๊มน้ำก็จะมีการลงเสาเข็มมาให้ค่ะ สำหรับตัวบันไดที่นี่จะใช้โครงสร้างเหล็กแล้วก็ปิดผิวลูกนอนด้วยไม้ยางพาราประสานสีอ่อนค่ะ ตัวราวจับเขาจะมีมาให้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงสามารถเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย ส่วนชั้นพักบันไดจะแบ่งเป็นแบบสามเหลี่ยมสองขั้นและสี่เหลี่ยมหนึ่งขั้นค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ที่ชั้นสองจะมีความสูงฝ้าเพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตรค่ะคุณผู้ชม ส่วนตัวพื้นจะปูด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ ทำให้เดินแล้วก็สบายเท้าขึ้น สำหรับความสูงฝ้าเพดานขนาดนี้เขาก็เลยทำเป็นตัวพื้นที่ชั้นลอยมาได้ค่ะ พื้นที่บนชั้นลอยเนี่ยคุณผู้ชมสามารถทำเป็นห้องพระก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือก็ได้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆบนชั้นสองก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน แล้วก็ สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้อง master bedroom กันก่อนค่ะ ตัวห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่สุดของบ้าน แล้วก็จะตั้งอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านค่ะคุณผู้ชม ขนาดของห้องเนี่ยกว้างมากๆ เราสามารถที่จะวางเตียงขนาด King Size พร้อมโต๊ะหัวเตียงได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้มุมโต๊ะทำงานอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะขยับเตียงไปชิดผนังอีกฝั่งหนึ่งได้ ตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่ให้วางโต๊ะทำงานได้ค่ะหรือว่าถ้าใครจะวางโต๊ะทำงานไว้ฝั่งปลายเตียงก็ได้นะคะ จากที่เราเห็นเนี่ยเขาจะมีทำเป็นโต๊ะวางทีวีขนาดใหญ่ไว้ให้ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงาน แล้วก็แบ่งพื้นที่เป็นโต๊ะวางทีวีก็ยังสามารถทำได้นะคะ มีระยะเหลืออีกเยอะเลย ที่สำคัญก็คือช่องแสงภายในห้องจะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ที่สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้เยอะเลยทีเดียว แล้วก็สามารถที่จะเปิดเพื่อระบายอากาศภายในห้องได้ดีอีกด้วยค่ะเนื่องจากห้องนี้นะคะคุณผู้ชมจะมีพื้นที่กว้างมากทำให้บริเวณหน้าห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยจะมีพื้นที่เหลือให้เราทำเป็น Walk-in Closet ได้ จะเห็นว่าขนาดของตู้เนี่ยไซส์ใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมสามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะ แล้วก็มีความสูงฝ้าเพดานเยอะทำให้ได้volume การเก็บของด้านบนด้วย ที่สำคัญอีกอย่างคือบริเวณ Walk-in Closet เนี่ยจะอยู่ติดกับตัวระเบียงทำให้มีช่องแสงขนาดใหญ่เป็นประตูของระเบียงค่ะ มีแสงธรรมชาติเข้ามาในส่วนของพื้นที่แต่งตัวตรงนี้จะช่วยให้เราแต่งหน้าแต่งตัวได้ง่ายขึ้นค่ะส่วนห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยเขาจะใช้ติดตั้งสุขภัณฑ์มาตรฐานของ American Standard เหมือนที่ห้องน้ำชั้นล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าห้องน้ำห้องนี้เนี่ยเขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียก แล้วก็ติดตั้งเป็นตัวหน้าต่างมาให้อีกหนึ่งบาน เป็นตัวบานกระทุ้งกระจกฝ้าที่ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็สามารถเปิดระบายอากาศในห้องน้ำได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวระเบียงของ Master Bedroom เนี่ยเขาจะเน้นเป็นหน้ากว้าง แต่ว่าจะไม่ได้ลึกมากนะคะคุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถออกมายืนกินลมชมวิวได้ หรือว่าถ้าใครชอบปลูกต้นไม้อยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับตัวบ้าน ก็สามารถที่จะวางไม้กระถางได้ ตรงนี้ก็จะมีระยะให้เราออกมาดูแลต้นไม้ค่ะ กลับออกมาที่บริเวณโถงชั้นสองค่ะ ห้องตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ห้องนอนรองทั้งสองห้องก็ใช้แชร์กัน พื้นที่ด้านในส่วนห้องน้ำจะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ ติดตั้งสุขภัณฑ์มาตรฐานเหมือนที่ห้องน้ำ Master Bedroom เลย แล้วก็ห้องนี้จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกฝ้าติดตั้งไว้ให้เพื่อการระบายอากาศอีกหนึ่งบานค่ะ มาดูที่ห้องนอนรองกันค่ะ คุณผู้ชมเริ่มที่ห้องแรก ขนาดพื้นที่ของห้องนี้เหมาะที่จะอยู่คนเดียวเลยค่ะ สามารถวางเตียงเดี่ยว แล้วก็วางชุดเฟอร์นิเจอร์อย่างตู้เสื้อผ้าและโต๊ะทำงานได้สบายๆช่องแสงในห้องนี้นะคะ จะได้เป็นหน้าต่างสองฝั่งเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ห้องระบายอากาศได้ดีขึ้น แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาช่วยให้ห้องดูโปร่งสบายค่ะ มาดูที่ห้องนอนรองห้องที่สองกันบ้างค่ะคุณผู้ชมสำหรับพื้นที่ในห้องนี้จะกว้างกว่าห้องที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะวางเป็นเตียง queen size ได้สำหรับคนที่ชอบนอนเตียงกว้างๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครนอนคนเดียวก็วางเป็นเตียงเดี่ยวก็ได้ อย่างการจัดในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะวางเป็นเตียงเดี่ยว เพื่อที่จะให้เหลือพื้นที่ข้างเตียงไว้ทำกิจกรรมงานอดิเรกอื่นๆ ส่วนพื้นที่ปลายเตียงคุณผู้ชมสามารถที่จะวางเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะทำงานแบบนี้ก็ได้การระบายอากาศภายในห้องเขาจะมีหน้าต่างหนึ่งบานอยู่ฝั่งหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะรับแสงธรรมชาติเข้ามาแล้วก็เปิดระบายอากาศได้เป็นอย่างดีค่ะ เราชมรายละเอียดของโครงการนี้กันไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวตามกิฟไปสรุปกันค่ะว่าโครงการนี้เขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวนจะอยู่บนถนนบ้านกล้วยไทรน้อยค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้จะสามารถเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษก ถนนบางกรวยไทรน้อย และถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี ห้าศูนย์สองเจ็ด ได้ ซึ่งถนนเส้นเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักได้อีกหลายเส้น ทั้งถนนรัตนาธิเบศร์ ถนนราชพฤกษ์ แล้วก็ถนนชัยพฤกษ์ ทำให้การเดินทางเข้าออกตัวเมืองสามารถทำได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ในโซนนี้ในปัจจุบันสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้สะดวกสบายขึ้นมากๆ เพราะว่ามีรถไฟฟ้าสายสีม่วง โดยสถานีที่อยู่ใกล้โครงการที่สุดคือสถานีคลองบางไผ่ ซึ่งจะอยู่ห่างจากโครงการประมาณ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางสำหรับคนที่อยากจะใช้รถไฟฟ้าเดินทางเข้าไปสู่ในตัวเมืองค่ะ ซึ่งทำเลตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมถือเป็นอีกหนึ่งทำเลศักยภาพทางฝั่งนนทบุรี เพราะว่าอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก หรือว่าตัวหับของความเจริญทางฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานคร นั่นก็คือบริเวณสามแยกบางใหญ่นั่นเอง ตรงนั้นก็จะมีเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต IKEA บางใหญ่นะคะ นอกจากนั้นยังมีโรงพยาบาลรวมไปถึงสถานศึกษาหลายแห่ง ถ้าให้กิฟยกตัวอย่างก็จะมีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางใหญ่ โรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์ แล้วก็โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศไทรน้อยเป็นต้นค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เขาจะมีจุดเด่นเมื่อเทียบกับโครงการข้างเคียงในระดับเดียวกันในช่วงราคาประมาณเดียวกัน นั่นก็คือพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่เขาให้มาค่ะ จะมีพื้นที่สวนขนาดกว่า หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะ ซึ่งเขาทำออกมาร่มรื่นมากๆ รวมไปถึงมีตัวคลับเฮาส์ที่ใส่ฟังก์ชันมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นตัวสระว่ายน้ำ ฟิตเนส แล้วก็ co-working space ส่วนรูปแบบของตัวบ้านที่นี่จะเป็นทาวน์โฮมแล้วก็บ้านแฝดที่สามารถรองรับได้ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มต้นครอบครัว ไปจนถึงครอบครัวขนาดกลาง สมาชิกในบ้านประมาณ สามถึงสี่ คนกำลังอยู่สบายค่ะคุณผู้ชม การดีไซน์ตัวบ้านจะทำออกมาในสไตล์โมเดิร์น เน้นความโปร่งสบายภายในตัวบ้านโดยการใส่ช่องแสงบานใหญ่ ทำให้บ้านระบายอากาศได้ดี แล้วก็ทำให้ภายในตัวบ้านเนี่ยดูสว่างมากขึ้นด้วย นอกจากนั้นฟังก์ชันของตัวบ้านเขายังมีการดีไซน์ชั้นล่างให้เป็นแบบ Open Plan นะคะ ทำให้การจัดฟังก์ชันของแต่ละครอบครัวเนี่ยสามารถตอบกับไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะ สำหรับราคาตัวบ้านแฝดเฟสสองที่พาชมวันนี้นะคะ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า ล้านบาท ส่วนตัวเฟสหนึ่งบ้านแฝดจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาท ทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท และทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลาง สามสิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า หรือจะนัดชมโครงการได้นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ The Essence ชัยพฤกษ์วงแหวน ถ้าชอบคลิปรีวิวอสังหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe HOMENAYOO Channel หรือถ้าต้องการอ่านรีวิวรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ